สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับที่มายคราฟเหมือนเดิมนะ วันนี้ ผมจะมาบอกนะ วิธีการหาเงินอย่าถามมาจุนจ้านนะ มีคนถามผมมาเยอะแล้วพอสมควรนะก็แค่ไปหาเหมือง ไม่หาแร่แบบนี้ มาขายนะ แค่นั้นก็จบครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็แค่นี้ ก็อย่าถามมามากนะฮะขี้เกียจตอบ ก็ ถามมาประมาณ 4-5 รายแล้วนะฮะ ก็คือ นี่นายมีโปรเทคไหมนะ ผมก็บอกว่ามี ผมก็แจกเขาไปแล้ว ประมาณ4คนนะ เขาบอกว่าหาเงินมาจากไหนเยอะแยะจังนะ ผมก็บอกว่าหาแร่หาแร่หาแร่อ่ะ ต่อวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้เลยนะ ว่าไม่ต้องถามมาอีกแล้ว วิธีการหาเงินของผมก็หาแร่ฮะ ถ้าคุณ อันนี้ผมโหลดมาจากเว็บของแอดมินนะฮะ เว็บของแอดมินนี่ไม่สามารถลง mod ได้นะ ผมว่าจะลง mod X-ray แล้ว แต่มันทำไม่ได้ครับ ผมก็ไม่เป็นไรอะผมไม่ได้ใช้ mod X-ray นะ กดตัว X มันเป็นแผนที่ ส่วนถ้าจะบินกดตัว F เนี่ยมันไม่มีอะไรขึ้นเลย เห็นไหมผมกดเนี่ยนะตัว F นะ เดี๋ยวดูก่อน ไม่แหลก นะ มันไม่นี่เลยนะ จากนั้นนะ เมื่อ หนึ่งครับ ผมหาแร่นะฮะ แล้วก็ไปซื้อตลาดเพื่อจะขายของ <laughs> คงรู้จักนะ ตลาดที่เดียวของโลก พวกผมเรียกว่าตลาด เถื่อนนะฮะ มันก็คือตลาดเถื่อนนั่นเอง แต่ถ้าเป็นช็อปพวกผมเลือก โอ้ย เรียก ว่า เรียกเลยฮะ คนลาวครับผม ไม่ใช่คนลาว อีสาน พูดง่ายๆเลย มันจะ พวกผมจะเรียกว่าอะไรอะ อะไรเซเว่น <laughs> เรียกว่าเซเว่น แต่อันนั้นผมจะเรียกว่าตลาดเถื่อน อ่ะ เนี่ยผมหามาโดยเฉพาะนะ8ก้อน ได้ตั้ง8ก้อนเลย <laughs> หาอะไรไหมล่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาเช็คดูเงินก่อนนะครับ นี่แล้วผมหามาทุกคนต้องไปหาแล้วก็มาขายเหมือนผม ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่วะ เอาใหม่ให้ดูเต็มๆ 98,541 บาทนะ บาทไปเลยนะ นะ หมดแล้วนะฮะ ผมได้บันทึกตำแหน่งบ้านนะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์กลับดู เนี่ยมันจะมาอยู่ที่บ้านนะ ผมได้บันทึกตำแหน่งบ้าน ถ้าวิธีของผม ถ้าผมจะกลับไปที่ อะไรเขาเรียกอะ ที่โซนอยู่นะ ผมจะต้องฆ่าตัวตายแล้วกลับมานะ นี่เป็น shop นะ ฮะเราต้องเข้าไปที่ shop แล้วไปขายเหล็กทั้งหมด เราก็จะได้เงินมา ขายไปคลิกซ้ายนะ ขายไปเรื่อยๆผมก็จะคลิก มันก็คลิก ค่ะ ทำการขายนี่มันก็จะขึ้นว่าคุณได้รับเงิน200นะ200 200 200 RTC ไม่รู้ว่าดอลหรือบาทอ่านไม่ออก ไม่เก่งภาษานะแต่เก่ง คณิตนะ เงินทั้งหมดนี้ได้ไม่ต่ำกว่า100,000นะ เราเล่นนะไม่รู้ โอ้เงินเพิ่มทีละ200 200 200 200 200 200 200 200 200โอ้ได้รวยรวยนะบัดนาว รวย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  ทุกคนอาจจะถามผมมาอ้ายนายนายนายหาเงินยังไงหาไงนี่แหละบอกแล้วห้ามมาถามอีก ขาดเลยทีนี้ห้ามถาม นะให้เราพิมพ์ MONEY เหมือนเดิมแล้วก็กดดูเงินตอนนี้ผมมีเงิน140,000นะวันนี้ก็มาบอกเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ